โอ้ฝนตกปลาเบิร์นพี่น้องเบิ่งปึ๊บ อุปกรณ์จับปลา ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โห ฮึบอุปกรณ์จับปลา โอ้ ฮึบ ซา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  ฮึบโอ้ได้อยู่เว้ย ฮึบ ฮึบ นี่ นี่ โอ้ฝนตกตกฝนตกตกฝนตกตกโอ้ ต้องบีบแน่นๆวะอึ๊บโอ้ได้ผลพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ ให้พ้นให้พ้นให้พ้น ฮ่า อุปกรณ์จับปลาคือแบบใหม่ โอ้ผ่านเลย อึ๊บโอ้นั่นเห็นไหม นี่ฮึบเอา โอ้ยสิคุยแน่ก็ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันนิ่งๆก่อนให้มันอึ๊บแน่อยู่ขิงนิ่งเลยวะโอ้เด็ดเด็ดอุปกรณ์จับปลาสูตรนี่ ไปลองซื้อมาใส่เบิ้ง ของใช้ในครัวเรือน เบิ้ง อยู่ขิงนิ่งเลย โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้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  โอ้โอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยว ฮึบโอ้โห ฮึบโอ้ โอ้มาทันเว้ย ฮึบ มุมมุมมือ มุมมือ มาทัน นี่ ตัวหนึ่ง ผ่านด้วยกันพี่น้องแบบนี้ลอง เหนียวเงื้อ สลับเอียน